สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามากิน
ไม่ได้ซื้อเลขดังมาเอง
กาแฟโบราณนะคะ
ถ่ายรูปมาด้วยเหรอ
จ้า เขาจะเป็นคนดังไง <laughs> กาแฟดัง <laughs> เอาดิ
นี่จะเป็นร้านพี่ปูนะคะ ที่เราก็จะพักเที่ยงมานะคะ ก็เนี่ยค่ะ กาแฟ ร้อนๆนะคะ หอมกลุ่มรสเข้มข้นแวะมาชิมได้นะคะ มีหน้าร้านนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ลูกค้ามา ลูกค้ามาค่ะ
พี่เอาชาเขียวครับ
ชาเขียวใส่นมไหมคะ
หวานน้อย
ชาเขียวดำหรือนม
ชาเขียวนมครับ
ค่ะ
เรามาดูวิธีทำ
เพราะว่าคอยซีเหยียดจ้ะ
ชาเขียวนมกันนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ พี่ปูก็จะทำให้เราดูนะคะ เรามาอยู่นี่สองเดือนแล้วนะคะ แต่เราก็ยังไม่ได้สูตรอะไรเลยนะคะ เราได้แต่สูตรตักน้ำแข็งค่ะ เราก็จะมาช่วยตักน้ำแข็งเล่นนะคะ ตอนเที่ยงเนี่ยค่ะ ก็เป็นการชงชาเขียวนม
เดี๋ยวเราเอาอันนี้ทิ้งก่อน เปลี่ยน โอ้ย จังแมนเนาะ <laughs> หลาน อันนี้ไม่มีเครื่องนะคะ ไม่มีเครื่อง กดนะคะ ชงเองเลย ชงสดๆกับมือค่ะ
ชงสดๆกับมือแบบนี้นะคะ พี่ปู บอกนะคะ เนี่ยค่ะ
และจะอร่อยมาก
อยู่ที่เย็นจิตนะคะ ใครอยากมาก็มาได้นะคะ เย็นจิตนะคะ ซอยเย็นจิต
ไปเย็นจิตหนึ่งค่ะ
เย็นจิตหนึ่งค่ะ
<laughs>
ชาเขียวนมสดนะคะ เราจะเติมนมลงไปนะคะ ส่วนเราจะกินชาเขียวมะนาวนะคะ อ่า เริ่มได้แล้วนะคะ เราก็คนให้เข้ากันรสจะกลมกล่อมหอมนะคะ
มองกับห้องอยู่เนาะ
นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวรัดคนให้ดูนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ หอมมากเลยนะคะ ชาเขียว ยอดชาเขียวแท้ๆค่ะ
นี่นะคะ
แล้วก็เติมลงไปนะคะ
ถุงใหญ่ๆมาก
ถุงใหญ่ๆอยู่นะคะ เท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ขายถูกค่ะ ยี่สิบห้าบาทเห็นไหมคะ แล้วเราก็ค่อยใส่ถุง
กระดาษอีก
กระดาษอีกทีหนึ่งนะคะ ยี่สิบห้าบาท หอมหวานมันข้นนะคะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้หลอดแล้วก็ช่วงนี้เราก็ใช้หลอดสะอาดนะคะ หลอด
ได้แล้วค่ะ
พลาสติก
ทางนี้นะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะมีมสามสามมีอะไรให้ลูกค้าจ่ายนะคะ ตรงที่เป็น
ตัวเองเก้าอี้นั่งก่อนก็ได้นะ
ร้านพี่ปูนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ